สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่เราออก จากสตูดิโอเรานะคะ หลังจากเปิดประเทศแล้วเรามาที่ร้านนี้นะคะ ShuShiro นะ ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ คุณแม่อยากทานเลยให้ ลูกๆเขาพามาทานเนาะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างหน้าร้านนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ปลา อร่อยมากคำละ40 บาท60 บาท ไม่เกิน120อะค่ะ เขาเป็น ร้านซูชิที่เป็นสายพานนะคะ เห็นคนอื่นเขามารีวิว คุณแม่ก็เลยอยากมารีวิว อยากทานนะคะ วันนี้เรามาเป็นวันจันทร์เนาะคนจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะมาก จะรอคิวนานนะคะ เดี๋ยวตามเราไปดูข้างในกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
เขาก็จะ
แต่มันมี
มีขิงให้นะคะ แล้วก็ซอสหวานโชยุ นะคะ
อะไร
ถ้าเราไม่กินของโปรโมชั่นเราก็หยิบตามสายพานที่มาก็ได้นะคะ
นี่ปลาบุรีย่างนี่ จริงๆเราก็ไม่ต้องสั่งก็ได้เดี๋ยว
หยอเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมี ก๊อกน้ำร้อนได้เลย
ใช่
ตรงนั้นก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ
เนี่ยมัน
เริ่มต้นที่40 บาท เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าจะอร่อย
เนี่ยมันคืออันไหน
แค่ไหนเนาะเพราะว่าเห็นช่องอื่นเขามารีวิวกันเยอะมากเลย
มีปลาฮามาจิ ปลาบุรี
เราก็เลยมาดูวันนี้นะคะ
อยากกินปลา
ร้านอะไรนะคะลูก
มันมีสามแบบ
ShuShiro ShuShiro ใช่ไหมลูก คุณแม่พูดผิด ShuShiro ไม่ใช่ชูชิฮีโร่นะคะ ShuShiro คุณแม่เอ๋ยอีกแล้ว ต้องให้ลูกบอกอุ้ย อันนี้เราลองมา test ดูนะคะ อันนี้60 บาท นี่ปลาอะไรนะคะลูก มาคุโระ60 บาทคำต่อคำ
อันนี้
อันนี้อะไร
นี่มากุโรสับ
จะหยิบจากสายพานก็ได้นะคะ ตรงนั้นนะคะ หรือว่าเราจะสั่งจากเมนูที่เขาให้มาก็ได้นะคะ ต้องให้ลูกสอนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่เป็นเนาะ อันนี้เราจะชิมน้ำชาร้อนนะคะ อร่อย
กุ้งเหรอ
โอเค
ไม่กิน
เปิดให้
เปิดให้
เปิดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่ช่วยถ่ายแป๊บนึงเปิดไปก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะเปิดละ นี่คือมิซุ
ตรงนี้ตัวหอยลาย
ซุปมิโซะหอยลายนะคะ จานนี้อะไรนะ
อ๋อ
เธอไม่กินเหรอ
เนี่ย 120
ค่อยกิน
นะคะ
แน่นเอียดเลยวะที่
เดี๋ยวเราจะโซยกันนะคะ เราจะชิมปลาบุรีย่างซอสก่อนนะคะ ตกชิมบ้าง อร่อยค่ะอร่อยนะปัง
อันนี้ของแม่
ลูกหา อะไรคะ นี่อะไร
ชูโทโร่
คูทาโร่
เร็วมาก
นี่คูทาโร่นะคะ
เอ้า
คุณแม่ไม่รู้นะคะ อ๋อค่ะทูน่ามาคุโระ
เธอสาวไทยก็เลย
นั่นน่ะ
อันนี้ทูน่ามาคุโระคุณแม่จะไม่รู้เรื่องอะไร
แต่ไม่เอาโทโร่
คือเขาไม่มีช้อนมาให้เหรอซดเหรอ
นี่ไงซอส
นี่ไง ช้อนเล็ก
เอาใส่ไว้เลย
ไม่
อืม
ช้อนเล็กมี มันไม่ใช่ช้อนน้ำซุป
อร่อยมากค่ะ เรียกง่ายๆก็คือปลาไหลย่างใช่ไหมลูก
เออปลาไหลทูนามิปลาไหล
ที่ปลาไหลเลยล่ะ
คุณแม่จะเรียกไม่ถูก
แต่ว่าคัดพิเศษ มันจะมีปลาไหลธรรมดาด้วย
อันนี้ปลาไหล
นั่นคืออะไร
เทมปุระ
อืม
ที่เยอะ เก็บไม่ถูกแล้ว
อร่อยมาก อะไรในปากเลยลูกปลาไหลอ่ะ
ลืมบอกให้แม่ใส่ซอส
มันไม่ได้กินปลา
น้องก็ใส่นี่นะ
ซอสหวาน
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรลูก อันนี้ใส่ซอสอะไรคะ
เอาที่แม่กิน
ปลาไหลใส่ซอสหวานใช่ไหม
อุ้ย ทำอย่างนี้เราใส่
แบบถ้วยมันใหญ่ แล้วเราจะยกครกเป็น5
เออ
คนเลยใช่ไหม
และนี่อะไรคะ
อะไรอะปลาบุรีอะ
เออ
อ่า
ปลาบุรี คุณแม่จะจำชื่อไม่ได้นะคะต้องให้ลูกสอน ลูกบอก
ดูก็จำไม่ได้เหมือนกัน เออเดี๋ยว
อร่อยมากค่ะ อะไรนะปาก
เลือกไม่ถูกอะกินอะไรก่อนดีวะ เยอะจัด
อร่อยมาก
เป็นแล้วเป็นไง
ก็ดี
เดี๋ยว
มีก็ค่อยๆสั่ง
จนครบ
มิเทซอสให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
เออเอาด้วยอันหนึ่ง เอามาเอามา
เรียง
อร่อยมาก
ให้แบบให้ไวมาก
อร่อยมากค่ะ
ดีแล้ว เพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์ที่ซีคอนมาเขาบอกว่าช้ามาก
อืม
เออ คือตอนนั้นจะไปกินแล้วรอบหนึ่งแล้วแบบคนเยอะเกิน
ลูกชิ้นหอยลายนะคะ อืม เอาลูก
ยังไม่ได้กินแซลมอน
แซลมอนนิดเดียวพอ อยากกินอย่างอื่นมากกว่า
หรือว่าแพง
คืออะไรวะ
ลูกขาเอานั่นใส่ให้แม่หน่อยได้ไหม
นี่คืออะไร
อะไร เนื้อคาบุริ
เนื้อคาบูริคอสเซีย
ไม่กินเนื้ออยากกินเนื้อก็มากินนี่ เนื้อคาบี้ต้องลอง
มาไม่กินอันนี้เหรอ
ปลาบุรีนี่มันคืออะไร
เนี่ย
เป็นโปรโมชั่นเหรอ
มันเป็นเมนูพิเศษ
ตาม
อืม
เดือนโปรโมชั่นใช่ไหม
ของเดือนนี้
อืม อร่อย
สั่ง สั่งให้ไหมครับ นี่ที่แม่กินคมมากุโระ
อืม
บิงโจ
ไม่รู้มันคือทูน่านะ
เนื้อทูน่าเหมือนกัน น่าจะเป็นส่วนของปลามากกว่า
อืม อร่อยค่ะ วาซาบิที่นี่เขาจะไม่ขึ้นจมูกนะคะ
คือโทโร่โอโทโร่
จะนุ่ม
คือส่วน
คือนี่
ไม่ใช่กินตรงนั้น
เลือกไม่ถูก
ที่เธอจะกิน
กุ้งแดงใหญ่
ๆอร่อย เทมปุระกินได้ทั้งตัวเลยนะคะ
ขอชิมหน่อย
เนี่ยกินเออเอาเลย เอาไปแล้ว
โอ้หอยลายญี่ปุ่น
เออมันกระดองไม่เหมือน ไม่เหมือน
เขาบอกว่าหอยลาย
ไม่เหมือนบ้านเรา
น่าจะหอยลายญี่ปุ่นป่ะ
อันนี้ส่วนของแก้มปลานะคะทำอาโทโระอุ้ย เป็นลายหินอ่อนนะคะ ทุกคนเป็นลายหินอ่อนนะคะเนี่ย ส่วนที่แพงที่สุดนะคะเนี่ย เราจะชิมนะคะ
เคยกิน
แซลมอนมีหัว
เหนียว
เหรอ เหรอ
มันไขมันไงมันมีมัน
เป็นไขมันส่วนของแก้มปลาเดี๋ยวชิมดูนะคะ
น่าจะต้องกินคำเดียว
เนื้อวัวจัด เออ ไม่เหมือนเนื้อวัวเลย
มันมีไขมันอยู่เนาะ มันก็มัน ออกมัน
เดี๋ยวเรียนดู
แต่มันก็ละลายในปากนะ
มันแบบว่า
นี่ท้อง
มันเรื่อยๆมันละลายไปเลย เดี๋ยวต้องกินน้ำชาเลยนะคะ มันเหนียวมันเป็นความเพราะเป็นแก้มมันไงแต่มันคนชอบกินก็จะอร่อย มันจะแบบเหนียวมันแบบยืดมันไม่กัดไม่ขาดอะค่ะ ถ้าใครชอบก็ชอบ แต่เราไม่ชอบเราชอบกัดขาดแล้วแบบ เป็นชิ้นๆไปเลย ต้องกินชาละลาย ตัดเลี่ยน
แซลมอนสั่ง
ไข่แซลมอน
อันนี้อะไร
อร่อย
โทโร่
มีโมจิด้วยค่ะ
อร่อย
ละลายในปาก
นุ่มมาก
นุ่มมากค่ะ ไม่เคยกิน เหมือนวุ้นเลย ผัด
อะไร
คาตาลาน่า
คาตาลาน่าไอซ์บูเล่ค่ะ
ข้างหน้าเป็นน้ำตาลข้างในเป็นไอศครีม
ไอติมค่ะ
กิน จ้ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
เมื่อก้อนชีสเหรอ
เป็นไง
ไอติมเหรอเหมือนไข่
ไอติม
คือเค้กไง
อันนี้ไอติม ต่อเค้กไหม
อันนี้ให้เค้กไง น้อยไง
เรื่องนี้อร่อยดีว่ะ
ลอง อืม ไม่ลอง ไม่ต้องลองชิม
น่าลองชิมดิ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮาริสอะค่ะ
หัวเท่าไหร่นะ
มันเป็นชุดอะค่ะ
600
800
ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ